นี่คือ Proud Ratajit นะคะ เดี๋ยวจะพูดถึงความเหมือนและความแตกต่างของหนอนนกแมลงหนอนนกทั่วไปกับแมลงกระดิ่งเงินกระดิ่งทองนะคะถ้าแมลงหนอนนกทั่วไปเราสามารถแบบว่าหาซื้อเพื่อมาเป็นอาหารสัตว์อย่างเช่นใครเลี้ยงแบบตุ๊กแกหรือใครเลี้ยงนกอะไรเงี้ยบางคนเขาก็จะไปซื้อมาให้เป็นอาหาร หรือว่าเราสามารถเจอตามพวกอึนกตามระเบียงของเราถ้าเราโกยไปทิ้งก็เห็นแมลงพวกนี้ที่มันหน้าตาเหมือนแมลงกระดิ่งเงินกระดิ่งทองเลยนะคะเดี๋ยวเราจะมาดูว่ามันแตกต่างกันอย่างไรกับกระดิ่งเงินกระดิ่งทองที่เขาเลี้ยงในข้าวตอกแล้วเขาคิดว่ามันสามารถให้โชคได้นะคะโอเคเดี๋ยวมาดูแมลงหนอนนกทั่วไปนะคะมันจะมีผิวที่ด้านกว่านะคะมันจะเป็นสีดำเหมือนกันเพียงแต่ว่ามันจะด้านกว่านะคะแล้วก็ขนาดก็เท่ากันนะคะเพียงแต่เราสามารถดูเปรียบเทียบความเงาของผิวได้แมลงกระดิ่งเงินกระดิ่งทองจะมีความเรียบแล้วก็เงาของผิวอย่างที่สองที่มันแตกต่างกันนะคะก็คือพฤติกรรมของมันถ้าสมมติว่า ตัวเราเคยลองนะเราจะลองเอาไอ้เจ้า หนอนนกแมลงหนอนนกทั่วไปที่เป็นด้วงสีดำเปลือกแข็งที่ขนาดเท่ากระดิ่งเงินกระดิ่งทองเนี่ยเอามาไว้ในข้าวตอกแยกกันนะอย่าเลี้ยงด้วยกันนะคะถ้าสมมติว่าคุณอยากจะทดลองแบบเดียวกันเอามาไว้ในข้าวตอก จับมาหลายๆตัวประมาณ20ตัวไว้ในข้าวตอกแบบเดียวกับที่เราเลี้ยงกระดิ่งเงินกระดิ่งทองกระดิ่งเงินกระดิ่งทองจะเดินทั่วๆข้าวตอก แต่ว่าเจ้าแมลงหนอนนกทั่วไปพวกนี้มันจะมุดลงด้านล่างหมดมันจะอยู่ใต้ข้าวตอกพฤติกรรมมันจะไม่เหมือนกันกระดิ่งเงินกระดิ่งทองจะสามารถกระจายทั่วข้าวตอกได้แต่พวกนี้จะมุดอยู่ล่างสุดหมดนะคะแต่ว่าบางครั้งคุณอาจจะพบว่ากระดิ่งเงินกระดิ่งทองของคุณน่ะทำไมไปหลบด้านล่างออกมาหมดเลยไม่ค่อยโชว์ให้คนเห็นเพราะว่าแสดงว่าคุณตั้งในที่สว่างหรือที่ร้อนมันก็จะไปหลบด้านที่ไม่ร้อนหรือด้านที่ไม่มีแสงนะคะก็เป็นเกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆจากประสบการณ์ส่วนตัวนะคะขอบคุณที่รับชมช่องของเรากด Subscribe ให้ด้วยนะคะ